สวัสดีครับ ผมนาย Narongsak kieatbumrungkachon นะครับ รหัส ห้า สาม หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ ศูนย์ นะครับ วันนี้เราจะมาทำชิ้นงานที่มีชื่อว่าแกนเบาะนั่งกันนะครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ โอเค คลิก new part ขึ้นมานะครับ เราจะสร้างวงกลมขึ้นมานะครับ ที่ระนาบด้านบน ซึ่งผมจะให้มีขนาดเท่ากับ อ่า ยี่สิบ นะครับ ยี่สิบ โอเค ได้แล้วนะครับ เราจะทำการ extrude มันขึ้นมานะครับ เป็นระยะ สามร้อย มิลลิเมตรนะครับ โดยให้มันมีความหนานะครับ เพียง หนึ่ง มิลลิเมตรเท่านั้นนะครับ โอเค เราก็ได้แล้วนะครับ ต่อไปเราจะสร้างระนาบขึ้นมานะครับ ซึ่งห่างจากระนาบด้านบนเนี่ย เท่ากับ สามร้อยยี่สิบห้า นะครับ อ่า สามร้อยยี่สิบห้า นะครับ ห่างจากระนาบด้านบน สามร้อยยี่สิบห้า แล้วก็ได้ระนาบใหม่ขึ้นมาแล้ว เราก็จะทำการสเก็ตที่ระนาบใหม่ขึ้นมานะครับ ซึ่งเป็นวงกลมเหมือนกัน แต่จะมีขนาดเพียง เอ่อ ขนาดเท่ากับ สิบหก นะครับ ไดมิเตอร์ สิบหก นะครับ โอเคนะครับ แล้วเราจะทำการ extrude มันขึ้นมา ซึ่งสูงเท่ากับ อืม ยี่สิบห้า มิลลิเมตรนะครับ แล้วเราก็จะให้มันมีความหนาเพียง หนึ่ง มิลลิเมตรเช่นกันนะครับ โอเคครับ ต่อไปเราจะใช้คำสั่ง loft นะครับ loft คลิกที่เส้นวงกลมด้านนอกนะครับ โอเค เราก็จะได้แล้วนะครับ ต่อไปนะครับ รูมันยังตันอยู่นะครับ เราก็เลยใช้คำสั่งของ เอ่อ เชลนะครับ เชล คลิกที่รูด้านในนะครับ กับอีกฝั่งหนึ่ง โอเค ซึ่งเราจะให้มันมีความหนาเท่ากับ หนึ่ง มิลลิเมตรนะครับ หนึ่ง มิลลิเมตร โอเค เราก็จะได้แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าก็จะได้ประมาณนี้นะครับ แกนเบาะนั่งนั่นเองนะครับ ก็ขอขอบคุณครับ